ลูกมีกลิ่นตัวเร็วกว่าปกติ แก้อย่างไรแม่ก็มักจะหาสิ่งของใกล้ตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นแป้งครับ ปัญหาก็คือไม่สามารถแก้ปัญหาได้ครับ และยังคงมีกลิ่นตัวติดอยู่ครับ อันที่สองครับอาจจะใช้สารส้มครับ สารส้มเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่เด็กทุกคนจะบ่นว่าเจ็บ เพราะอะไรล่ะครับ สารส้มเป็นผลึกที่มีความแข็งครับ เวลาเอาไปถูกับเด็ก เด็กจะไม่ให้ความร่วมมือครับ และบ่นว่าเจ็บที่สำคัญครับ รักแร้ใต้วงแขนของลูกครับ โดยเฉพาะลูกสาวครับ จะทำให้กว้างขึ้น เพราะเกิดจากการถูดูสิครับ ถู รูขุมขนอยู่นี้ พอถูเสร็จปุ๊บรูขุมขนก็ดึงซ้ายดึงขวาครับ อย่างนี้มันก็กว้างขึ้น พอกว้างขึ้นผิวไม่เรียบครับ เกิดเป็นหนังไก่ขึ้นมา ฉะนั้นวิธีนี้เป็นวิธีที่แก้ปัญหาได้ดีครับ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะใต้วงแขนลูกอาจจะไม่สวย และเกิดรอยดำครับ และประการที่ 3 ครับ อะไรมาใช้ล่ะ ในเมื่อว่าผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดมันก็มีแอลกอฮอล์ มันก็มีน้ำหอม ลูกอาจจะแพ้ได้เพราะลูกยังเล็กจริงไหมครับ ผมนี่แหละเป็นที่มาครับว่าผมอยากแนะนำครับนี่เลยสเปรย์น้ำมันกาย Refresh ครับสูตรน้ำมันดียังไง ไม่มีแอลกอฮอล์มีน้ำหอมที่สำคัญครับเป็นสูตรที่อ่อนโยนครับอ่อนโยนยังไง ใช้กับเด็กตั้งแต่ 2 ปีขึ้นไปได้ยังไม่มีปัญหาครับ และ ต้องคิดแน่เลยอ้าวใช้เด็ก 2 ปี ซื้อแบบนี้ก็เสียทิ้งดิเกิดคนอื่นในบ้านเขาก็มีกลิ่นตัวจะทำยังไง ผมจะบอกว่าใช้ตั้งแต่ 2 ปีขึ้นไป แต่ไม่ได้บอกว่าใช้เฉพาะเด็กนี่ครับสามารถใช้ตั้งแต่เด็ก 2 ปีขึ้นไป จนถึงผู้ใหญ่หรือคนมีโรคประจำตัวได้อย่างไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าตัวสเปรย์น้ำกาย Refresh ไม่ดูดซึมเข้าสู่ใต้วงแขน ใต้ผิวหนังของเราจึงไม่เกิดการสะสม คุณแม่ตั้งครรภ์ก็ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าหากใครกำลังเผชิญปัญหาเรื่องกลิ่นตัวอยู่นะครับ ผมแนะนำเลยครับ นี่เลย ซื้อขวดเดียวใช้ได้ทั้งบ้านปลอดภัยและที่สำคัญไม่ต้องกังวลครับ มีสารตกค้าง